ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพามากินอิหยัง มาซารุซูชิแอนด์บุฟเฟ่ต์ว่าซั่น นี่ครับ ชื่อร้านนี่ ชาบูแอนด์ซูชิบุฟเฟ่ต์ บรรยากาศรอบร้าน โอ้ เชฟนั่งเต็ม นี่ มื้อนี้ผมสั่งไอ้ซุปหม่าล่าบ่ กับอันน้ำดำมา ซาชิมิครับ แซลมอน มันก็สิมีปลาอยู่สามอย่าง มีแซลมอน มีฮามาจิ ถืออยู่นั่น เห็นบ่ครับ แล้วก็ปลาทูน่า นี่ แดงๆ นี่ โอ้ย มันควร มัน นี่ มันยังสัตว์นี่ นี่ ทูน่าครับ จิ้มโชยุ อ้าว แซลมอนดอง กุ้งตัวบักใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นอันโลปลาไหลเมื่อกี้เนี่ย น้ำจิ้ม นี่ โลปลาไหล อ้ำ หวานมัน แซ่บ สลัด นี่ก็เป็นกุ้งเทมปุระ จิ้มน้ำจิ้ม จวบ กรอบหวานมัน นี่ แซ่บ ของแท้ นี่ อันนี้ซูชิปลาไหลครับ นี่นะ จวบ แซ่บอีกแล้ว นี่เป็นสลัด สลัดปลาไหลทอดบ่นี่ นี่ นี่นะ ใส่เข้าไป ผัก กินทั้งรากทั้งโคน นี่ โอ้ แล้วก็น้ำลายแตกอีกจักรอบอยู่นี่ <laughs> อยากว่า ซูชิบักแซลมอนเด้อนี่ มันราดอิหยังมาวะนะ มายองเนสบ่ เบิร์นไฟจักหน่อย นี่แซ่บ อันนี้ก็แซลมอน แล้วก็ออนท็อปด้วยอิกุระ อิกุระก็ไข่ปลาแซลมอนนั่นล่ะ จวบเข้าไป แบบเบิร์น อันนี้แบบบ่เบิร์นอันนี้ โอ้ย พากไปนำก็อยากไปนำอีกแล้วล่ะ อันนี้อิหยังนี่ หอยเชลล์ตัวนี้ โฮตาเตะพุ้นเด้ ออนท็อปด้วยไข่กุ้ง แล้วก็มายองเนส จวบเข้าไป หวานจ๊วยว่ะ
แซลมอน
นี่ ที่เด็ด ยำปลาแซลมอน จวบเข้าไป <laughs> น้ำลายแตกเลยตอนนี้ อีกจักคำดู ยังไง จวบ นั่น ก็แซ่บมาแล้วเนาะ ปลาแซลมอนวันนี้เว้ย อันนี้สั่งมารอบสองดอกนี่ แซลมอนดอง ใส่พริก ใส่กระเทียม นี่ วางบนสาหร่าย แล้วก็แซลมอนสด นี่ โอ้ หวานแฮง จิ้มโชยุนิดนึง นี่ นี่นะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮ็ดจั่งใด น้ำจิ้มซีฟู้ดล่ะครับ ตวบลงไป นั่น เฮ็ดจั่งใด ดึกให้หมากิน โอ้ย ข่อยนี่แหละกิน จวบ จวบ งำ งำ อุ้ย บอกเลยคำนี้นะ ที่สุด แซ่บ อ้าว ของหวานแล้วบัดนี้ เป็นไอศกรีมชาเขียวบ่นั่น กับเครปเย็นบ่ อันนี้น่าจะเป็นลูกพีชมั้ง หวาน ไอศกรีมชาเขียว จวบเข้าไป ตบท้ายด้วยของหวานครับผม นี่ แซ่บ